ติดเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่พอไอ้สัส ให้ตายเถอะไม่พอ โอ้โห อือหือ มาน้อง พอละ พอละ อ๋อ TY เหรอ เทิร์ที อ่ะ อือหือโอ้โหแล้วมีจริงด้วยเฮีย ไม่โกหกว่ะไอ้สัส เฮีย ไอ้เหี้ยมันมีจริงด้วยเว้ย ไอ้เฮีย คุยแล้วมีจริงด้วยดิ ใช้อะไรอะไรวะ125ก็ไม่พอว่ะ126เอาเรื่องไอสัตว์มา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  ส่งท้ายก็ได้วะ เอาสัก ก็10,000 10,000 10,000เอ้ย สองใบ เอ้ย โอ้โห แม่งเกินกันได้ ใช้ได้ แค่นี้พอ แม่งกูต้องมาเปลืองเงินอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดี ติดบวกแบตได้ใช้ไหมนั่งสำรองไงไอสัตว์ หยอกหยอกหยอกได้ใช้ดิ เฮ้ยมาจริงเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมไม่ออกสเกิร์ตแบ็กวะไอสัตว์ คิดว่าจะออกสเกิร์ตแบ็ก อยู่ดีเยอรมันสเกิร์ตแบ็กสัตว์ มา พอปะวะ ต้อง127อ่ะสักใบหนึ่ง127ใบหนึ่ง ต้อง127ใบหนึ่ง เฮ้ยถ้าติดตัวเนี้ยคือตัวแรกของเซิร์ฟปะวะไม่ใช่เดี๋ยอยู่ซูเปอร์โนวาใบหนึ่งใช่ปะ เต็มหลอดทะลุปอด มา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  ตัวที่สองของเซิร์ฟ โทนี่โค้ด24 TY Limited Edition ตัวที่สอง Let's go เปี้ยง เออ ข่วยเอ้ยเฮีย วู้ ข่วยเงินก็ไม่มีเฮีย ข่วยเงินหมดว่ะไอสัตว์ เดี๋ยวแพ็ค2,000นั่นไหนก็มาแล้วไอ้ที่เอา4ไปเลยสัตว์ กวย โทนี่โค้ดตัวเดียวหมดเป็น20,000พ่อมึงไงเฮีย วู้ แน่มาพอดี สกอตเตอร์แบ็ก บวก9ไอ้เหี้ยเสียงกูหลุดนี่หว่ามันเลยมาตรงนี้ แล้วก็ตแบ็กบวก9จัดมาลูกพ่อ มานะ มาจริงป่ะไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะกูยังไม่เห็นเลยสัตว์ ไม่ตอนแรกกูเห็นเนี่ยมึงเห็นจุดสีเหลืองตรงนี้ป่ะตอนแรกกูคิดว่าติด <laughs> เห็นจุดตรงนี้ โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่ได้ว่ะแชท ดูดิ โอ้โหบวก6 20,000 โอ้ 20,000 หวยเครียดว่ะ